ค่ะวันนี้แค่พามาชมรถเก๋งเข้าใหม่คันนี้เลยค่ะ เจ้า มิตซูบิชิ มิราจ ตัว Active Dynamic Shield ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะสวยแค่ไหน ไปชมกันค่ะ ค่ะ และมาดูที่ตาไฟนะคะ เป็นตาไฟเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สวยใสเดิมมาพร้อมกระจังหน้า สอง ชั้นนี้นะคะ แล้วมีโลโก้มิตซูอยู่ตรงกลางนี้ให้เลยค่ะ และด้านข้างนะคะ เรามาดูด้านข้างกันก็คือล้อค่ะ เป็นล้อกระทะนะคะ มาพร้อมยางใหม่สี่เส้นและนี่เลย กระจกมองข้างเรามาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วค่ะในตัวค่ะ ค่ะ และในส่วนของภายในนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ หน้าจอเป็น touch screen นะคะ แอร์ปรับมือเกียร์ออโต้รถคันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ และที่สำคัญนี่เลยค่ะ เรามีตัวพับตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ขับรถชิวๆได้เลย ค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ กว้างขวางค่ะจุของได้เยอะ เปิดพับขึ้นลงไปอย่างนี้เราจะเห็นนี่เลย สปอยเลอร์มาให้ค่ะ พร้อมดวงไฟตาที่สามนะคะ ตาไฟหลังเดิมๆโรงงานสวยๆเลยค่ะ ค่ะแนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Eco Car ประหยัดน้ำมัน มิตซูบิชิ มิราจ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เป็น Active Dynamic Shield นะคะ แนะนำเลยค่ะ ราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ